สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องรีวิวหินลับมีดนะครับนานิวะ Suehiro นะครับความละเอียด 6,000 Grit นะครับ เท่าที่ทราบมาตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของนานิวะ นะฮะ เขาก็จะมาในกล่องสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ หน้าตากล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็เป็น หินลับมีดนะครับผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับ อันนี้ก็คือชื่อรุ่นนะครับ Suehiro Sharpening Stone นะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูด้านในกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็แกะไปพร้อมๆกัน กล่องมาแบบนี้นะครับไม่มีพลาสติกหุ้มอะไรมานะครับ ก็มี กระดาษแล้วก็มีอะไรหล่นออกมา2อันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูนะอันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆ นามบัตร นะครับก็จะมีเบอร์ติดต่อ เว็บไซต์นะครับต่างๆส่วนอันนี้ก็จะเป็น วิธีการคร่าวๆนะครับผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออกนะ ก็ ประมาณว่าระวังแตกนะครับสามารถใช้รับสิ่วนะครับรับมีดรับกรรไกรรับ เคียวเหรอตัวเนี้ย นะครับ น่าจะใช่พวกเคียวเกี่ยวข้าว นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงเหมือนกันแต่อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนนะครับนำหินแช่น้ำนะครับรับ อะไรต่างๆก็ประมาณนั้นนะครับมาแล้วเดี๋ยวมาดูตัวหินด้านในกันนะครับก็แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มันค่อนข้างจะดูดนะครับมาแบบฟิตกับกล่องมากเลยนะครับโอเค นะครับมีอะไรมาบ้าง นะฮะก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ท่อนนี้คืออะไร อันนี้เป็นหินนากุระนะครับ ก็เดี๋ยวแกะดูเลยละกันเพราะเดี๋ยวผมก็จะ ใช้งานมันแล้วนะครับ อันนี้เป็นหินนากุระนะครับ หินนากุระคืออะไร มันไม่ใช่หินเอาไว้ปรับหน้าใบมีดนะครับ นากุระเป็นคล้ายๆประมาณว่า หินเรียกโคนนะครับ เรียกโคน เรียกโคน ก็คือ เวลาจะใช้งานเนี่ย เราจะใช้หรือไม่ใช้นากุระก็ได้นะครับ ตัวหินนากุระ สมมุติถ้าเราจะใช้งานเนี่ย เมื่อเราเตรียมหินเสร็จแล้วนะครับ แช่น้ำเสร็จเราเอาหินนากุระนะครับ ถูไปบน ตัวหินนานิวะเรานะครับ มันก็จะเรียกโคนขึ้นมาเพื่อ ทำให้การลับเนี่ยมันรวดเร็วยิ่งขึ้น ก็คือตัวนา กุระเนี่ยมันหยาบกว่า 6,000 กิตนะครับ แล้วตัวนานิวะ มันความละเอียดความละเอียด 6,000 กิตใช่ไหม ถ้าเราเอานากุระไปถูหินนานิวะเนี่ย ความละเอียดที่ได้บนหินเนี่ยมันจะไม่ใช่ 6,000 กิตละ มันจะหยาบกว่านั้น มันจะทำให้เวลาการลับเราเนี่ยมัน รวดเร็วยิ่งขึ้น มีดได้คมเร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าความละเอียดของเบอร์ริงเกสรคมที่ได้แนวคมที่ได้เนี่ย มันก็จะไม่ละเอียดเท่ากับการลับโดยใช้หินนานิวะอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ตัวนากุระตรงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากได้มีดที่ ลับออกมาแล้วมัน รู้สึกว่ามันเกาะเนื้อเกาะ วัตถุดิบ นะครับ หรือว่าเวลาเราลองคมมีดแล้วมีดมันเกาะนิ้วเราเนี่ย ถ้าเราอยากได้ความรู้สึกอย่างนั้นเราก็ใช้นากุระนะครับ รวมด้วย แต่ถ้าเราต้องการ ให้คมแบบมีดโกนเนียนๆนะครับ เราก็ใช้ตัวนานิวะ 6,000 กิตเลย นากุระก็ไม่ต้องไปสนใจมัน นะครับก็ <coughs> ต่อมาคือตัวหินนานิวะของเรานะครับ พระเอกของเราก็ มาครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็บอกความละเอียดเลยว่า 6,000 Grit นะครับ แล้วก็ชึบสามารถรับให้เป็น V กลายได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการแกะกันเลยนะครับ โอเค ก็ อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็สามารถทิ้งได้เลยนะฮะ มา อันนี้ตัวหินนานิวะ Suehiro นะครับ 6,000 Grit เนี่ย มันจะมาพร้อมแท่นนะครับ มันไม่สามารถดึงออกได้นะ แท่นตัวนี้มันจะมาพร้อมหินเลยนะครับ มันก็ เป็นอะไรที่อำนวยความสะดวกได้นะครับ ก็คือ มีแท่นมาแล้วนะครับ ก็วางแล้วก็สามารถรับได้เลยนะครับ เวลาจะนำหินแช่น้ำนะครับ ก็แช่ลงไปทั้งแท่นเลยนะครับ เพราะว่าแท่นตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะระบุพิมพ์ความละเอียดมาเลยนะครับ ว่า 6,000 Grit ของหินนะครับ ความละเอียดของหิน 6,000 Grit Made in Japan นะครับ ราคาหิน นานิวะ Suehiro ก้อนนี้ราคา เดี๋ยวนะครับผมจำไม่ได้ ประมาณ 1,970 บาทนะครับประมาณนั้นเกือบเกือบ 2,000 นะครับหินก้อนนี้ราคาเกือบเกือบ 2,000 บาทนะครับ ก็ตามข้อมูลนะครับผมยังไม่ได้ลองใช้งานนะผมไม่สามารถการันตีได้ว่ามัน จริงตามที่ข้อมูลบอกไหมนะครับแต่ข้อมูลที่ได้มาก็คือหิน นานิวะ Suehiro 6,000 Grit ก้อนนี้นะครับรุ่นนี้เป็นหินที่มีเนื้อหิน แข็ง นะครับและมีคุณภาพดีกว่าหิน ความละเอียด 6,000 Grit ยี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดนะครับ ก็ ผมก็เลยทำการสั่งซื้อมานะครับก็จะมาใช้คู่กับ เจ้าหิน Medium Stone นะครับของนานิวะเหมือนกันนะครับเบอร์ 1,000 Grit นะครับที่รีวิวไปในคลิปก่อนหน้านะครับหินก้อนนี้นะครับก็จะมาใช้คู่กันนะครับนั่นก็คือ ผมลับมีดด้วยหินกากเพชรนะครับ ปกติเลยนี่แหละ นะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาที่หิน Medium Stone นะครับที่ 1,000 Grit แล้วก็จะมาจบข้ามขั้นมาเลยจาก 1,000 ก็กระโดดมา 6,000 Grit เลยนะครับแล้วก็ stop หนัง นะครับอันนี้คือแผนที่ผมวางไว้ที่จะใช้ ในการลับมีดนะครับสำหรับหิน ตัว นานิวะทั้ง2ก้อนที่ได้มานะครับ แล้วเดี๋ยวผม เอาไปเริ่มลับมีดเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่าคุณภาพมันเป็นยังไง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับแกะกล่อง หิน นานิวะ Suehiro นะครับ 6,000 Grit ราคา 1,970 บาท นะครับเกือบเกือบ 2,000 นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ